หลงกูว่าเป็น
เอานี่
มึงก็ต้องมาขยันแล้วนี่
พ่อพ่อปันกันละนี่ บอกให้บวชบ่บวช
เสี่ยท็อปด้วย
ผมไม่ได้วันนี้ต้องวิ่งตลอด
โอ้ยมันห่วงทรงผมมัน
อีหลี
ถามมาห่วงส่งผมบอกกับมีส่วน
บวชได้แต่ไม่โกนหัว
เจ้านั่นละมา
โกนไหมนี่
อะไรกูออกกับตัวเขาไม่หัวโลน
งานเห็นบ่ยาน
โกนบ่ โกนน้ำบ่
โกนนี่ผู้นี้กับโกน
อีหลีวะนี่
โกน กับพ่อพ่อลูกนี่ไหม
พอลูกทีเนี่ย
เออ
โกน
คิวต่อไปช่างเหี่ยวก่อนเลย
อันนี้ ห่วย
เอาจริงๆนี่นี่
ไม่ต้องโกนยากนี่ผมตัดว่ายากดอก
เออ
เอาบีหน่อยห้องมันถือว่าไง
มันเจ็บอยู่เด้ เจ็บป่ะจำ
ไม่เจ็บ
เจ็บแจ็คเราเห็นมันเอ็นแล้วบางทีแล้ว
ว่าห้องมันเนาะ
ไปหาไหมเนี่ยผ่าไหม ผ่าหุ่มไหม
อาบน้ำเพื่อเราเหรอ
โอ้แล้วก็อาบน้ำเหมือนเดิมแหละ
เกียงมันเด้ มันกับปักเกียงมัน
โกนคิ้วด้วยบ่ คิ้วดกด้วยนี่
เออเริ่มเสือกันหนาวอยู่ถึงมองออกกำลังกาย
เออบ่เป็นหยังดอกเอาไว้นั่นล่ะ
ผ่านมึง ฮะ
เอาไว้นั่นล่ะ
โกนหัว
เอ็ดคือเถอะ
เป็นช่างตัดผมอันทรงนี้บ่ได้คิดยากเด้พวกผมนี่
ป้าดูบนหัวมันมีแต่ขี้ดินเลยไปเล่นดินมาจากไหน ดูคนทาแป้งให้ไหม
ว่าแตะโกยทะโยงมาโลด
ดูโกนคิ้วครับ
กับพ่อลูกคู่นี้กับพ่อลูกด้วยกันไป
มามันรอนี่มาเลยรอนี่อ่ะ
ไปยังที่เงียนยุบคิววะ
เดี๋ยวน้ำไอ้น้ำ
รอนี่มามา
แก
รอนี่มาลูกมามา
ง่ายๆเลย
มาแม่ถือเสียให้
เนี่ยไก่น้ำ
เดี๋ยวไปเก็บ
อันนี้ไม่ใช่มันชาร์จแบตเหรอช่าง ไม่ใช่ นึกว่าแต่มันมีถ่านนะนี่
ไอ้แฟนจะไปอาบมองไรน้ำ
พูดแล้วของงัวพูดแล้ว
นี่มองอาบบ่
โอ้ยบ่อึดดอก
ว่าแม่นี่ยาสาผม มามานี่มา
แก้เสียออกบักบวบ
แกเสียออก
บอกว่าอาทิตย์เดียวที่เปิดเทอมเสียดายของผมมัน
ป้าดอาจารย์เนี่ยแต่อาจารย์โกนหัวนี่ก็ขังไปยังไงนี่
เอาเอาเอาแต่ย้ำลองเสียเอา
ปัดเตอร์
เอาทาข้างหน้าด้วย
ว่า
ข้างหน้าด้วย
โอ้ยถือของเขากู
ไปหาไปเยี่ยมบ้างไหนมาตัดผมคือของ
เอาเบิ่งเอาทาน
มันเจ็บป่ะเนาะ
เอาครึ่งเดียวพอ
เอาตกมาแต่ไม่ดีไม่
ไม่
อันนี้ตัดง่าย เอาทำไมผมมันไหม้เหรอ ฮะ ผมมันเป็นอะไรไปโดนไฟไหม้
มันไปเล่นไม่
เล่นไม่ขีด
ผมเนี่ยมันหนาข้างหน้า
เอาแบบทรงทรงมาหอกก่อน
เนี่ยอันนี้น่ะมันตัดง่าย
เออมันตัดคือจังอัน
ผมหนา
มันตัดคือจังอัน
มืออาชีพเนาะ
อามีดเป็นตะเขาดีเนี่ย
ไปเรียนมาแต่ไสเรียน
มันไปฮ่องกงจักรอบเลยนี่หาว่ามันสิบ่เปลี่ยนจังไดเขาหัดให้ซุแนวอะ
ไปประเทศนอกไปประเทศนอก
โอ้ยอยู่ในฮ่องกงมันน่ะมีอันนี้ใจ
แม่น ต้องเรียนทุกอย่างนี่นั่นน่ะให้ตัวบ่ได้ใบประกาศมาพร้อม
เจ็บจีลูก เจ็บเจ็บหลายลูกหลายจะเฮ็ด
เก็บตัวบักแขกะแถคัก ใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นใจเย็น
พอสำนีละ
เอาไว้แบบนี้เลยอ่ะ
เตมา
โกนเลยเพื่อเหลี่ยมดีๆแล้วห้องใส่
บอกว่าย่ามันไปสาเด้อลูกไปสา
บักเหลี่ยมมันตื่นและติได้นี่
นั่นดิ
โอ้ก็ถึงหลาย
ผมมันบาง ตัดง่าย
ผมมันสั้น
เสี่ยท็อปจ้างรถหนังมา
สามวัน
<laughs> สามวันครับรถหนังติดครับ เอายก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 
นี่แหละธุระที่ผมไม่ได้บวชกับพ่อนี่แหละ
เอายกยก
มันไม่มีใครพาเด็กทำ
เอารถหนังติดเอารถไถเซมา เอารถไถมาลากนะรถไถพี่เอ็มอะ ขึ้นไม่ได้รถไถมาลาก รถหนังติดครับ เป็นดินทรายครับดินทราย ดินทรายเดาดึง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  นู่นไปเอารถไถมาดันนะ
เฮ้ยวันแรกก็ติดเนี่ย
ขึ้นไม่ได้ก็เอารถไถมาดันเอา ยองบางโอ้ รถติดครับรถหนังติดครับ รถหนังจะเอ่อไปเอาตู้ ตรงนี้น่าจะเป็นเครื่องฉายอยู่ในนี้เลยพะวง power อยู่ในนี้เลย รองไม้ก่อนเพราะว่าฝั่งนู้นเป็นดินทราย จะขึ้นได้ไหม เออ ชนรถวิโก้ฝั่งนู้นแหละ ดินทรายครับเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไฟลนไฟลน บินกับโดนมอไซค์อ่ะ ล้อหน้าติดคานจบเลยเลย ล้อหลังยิ่งเป็นดินทรายด้วย นั่นเห็นไหม เป็นดินทรายไงแต่รถมันเบา ติดนิดเดียวเองข้างหน้าไม่ไปเลย ภารกิจนี้จะไปได้ไหม นิดเดียวเองเนาะดิน เนี่ยถ้ารถเบามันก็จะเป็นอย่างเงี้ย อ้าวพุ่งเลย พุ่งเลย ได้แล้ว ทิวาภาพยนตร์ แล้วก็จะยกตู้ขึ้นนะครับเตรียมกลับบ้าน โครงหนังเขาตั้งไม่ยากเลยนะ เอานางร้านมาแล้วก็ผ้าผูก ง่ายๆเลยไม่เหมือนนางร้านสมัยแต่ก่อน ตู้เป็นตู้ของอะไรก็ไม่รู้สูตรไหนครับเทอร์โบหรือเปล่า เรียบร้อยดับมอด ดับมอดเรียบร้อยว้า อุ้ยดำซิ่งด้วย เจ๊จ๋ากินข้าวแล้ว หิวข้าวแล้วเจ๊จ๋า ข้าวเหนียว ลาบต้ม ก้อย ซอยห้าง
ทีนี้มันตัดคือคือตัดง่ายๆจับเกียนเอาเกียนเกียนเอา
มันก็มาเสมอ
เจ๊เอ็มไม่เอาช้อนให้เหรอ
แย่ ยาม รถโดย
เออ
รถ
รวยเอารวยเอา
สอนโมมี่วะ
ตอนผมมีเด็
สอนโมมี่วะ
โทรหาพี่ตินนะพี่ตินอยู่ไหน
สอนโมมี่วะ
สดเลยปะ
เออพี่ยังไม่โทรหาแก
ไอ้ใส่ยางไม่ยี่สิบเจ็ดเนาะบ่เฮ็ด ตั้งแต่หกหกโมงเย็นก็ฮอดสามทุ่มเนาะ อะไรบ่มีเฮ็ด
ได้เวลากินข้าว
บ่เคยเฮ็ดเฮ็ดให้ลูกเขาเฮ็ดเฮ็ดไปเรื่อยเลย
โอเคครับเดี๋ยวขออนุญาตกินข้าวก่อนแล้วกัน
ใส่ผ้าเลี้ยงแล้วก็ไปเคียนหัวซะก่อน
เฮ็ดให้ลูกผู้เดียวคือผู้นี้